ข่าวดีมาอีกแล้ว Canva ใหม่สามารถใช้เสียงจาก botnoi ai ได้โดยตรงแล้วนะ เป็นไงไปดูกันเลย
สวัสดีครับ และเสียงที่ได้ยินในตอนนี้ก็มาจาก botnoi ai ที่อาจารย์ไปสร้างขึ้นมาครับ ถ้าอยากรู้ว่าใช้งานร่วมกับ Canva ได้อย่างไร มาดูกันครับ
ยังไม่รู้นะครับ botnoi ก็คือเสียงสังเคราะห์ด้วย AI นั่นเองนะครับ เป็นการแปลงข้อความเสียงนะครับ ให้กลายเป็นภาษาตามที่เราต้องการนะครับ ผ่าน AI ครับ แต่วันนี้ botnoi อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในการใช้งาน แต่เสียงที่ได้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเจ๋งที่สุดแล้วนะครับ สามารถใช้งานผ่านเว็บ Canva ได้โดยตรง โดยไม่ต้องเข้า botnoi แล้วนะครับ เป็นไงมาดูกันเลยแรกเลยนะครับ ที่เราต้องทำก็คือตกแต่งชิ้นงานดีไซน์ของ Canva ที่เราต้องการให้เสร็จก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะ ผมก็กำหนดแอนิเมชันออกมาเป็นแบบ ก็สวยงามนะครับ ครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือไปที่คำสั่งแอปได้เลย ตรงนี้นะครับ search คำว่า botnoi ลงไปนะครับ ก็จะเจอ botnoi voice นะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะกด Open นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เราก็กดเชื่อมต่อบัญชีกับบัญชี botnoi ที่เราได้สมัครไว้ได้เลยนะ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ botnoi เนี่ยเขาเด่นเรื่องภาษาไทยนะครับ จริงๆ ตอนนี้เขามีภาษาอื่นๆตามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเอาเป็นภาษาไทยนะครับ เสียง male นะครับ ผู้ชาย สไตล์มากมายนะครับ แบบ storytelling narrative อะไรเงี้ย บรรยายก็มี ผมเอาเป็นฮิโร่แล้วกันนะครับ ผมก็เพิ่มในส่วนของข้อความที่ต้องการเข้าไปได้เลยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ถ้าทุกอย่างมันเสร็จแล้ว เราก็แค่กด generate voice over ได้เลยนะครับแป๊บเดียวนะครับ gen เสียงให้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยเลยนี่นะครับ เสียงผมเนี่ยมันยาวเกินกว่าสไลด์ที่ทำไว้นะครับแล้วก็กด duration ตรงนี้นะ แล้วก็ปรับขนาดได้เลยนะครับ จะปรับ duration ตามในส่วนของเสียงนะครับ แล้วก็อาจจะลอง play ดูได้นะครับ
ขอเชิญเข้าร่วมงาน การอบรม SRO
ถ้าเราโอเคแล้วนะครับ เราก็กดตรงแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ เป็น MP4 นะครับ ลองกด play เสียงดูได้นะ
ขอเชิญเข้าร่วมงาน การอบรม SROI Social Return on Investment เทคนิคการวิเคราะห์และประเมินผลตอบแทนทางสังคม
เป็นว่าถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ